อะไรเลยเนี่ย ต้อง ได้ฟังธรรมก่อน การได้ฟังธรรมเนี่ย ถูกนำพาจากใครจากกัลยาณมิตรนะมิตรที่ดีเป็นรุ่งอรุณของธรรมะ ทำให้คนคนนั้นเนี่ยได้ไปฟังธรรมนะ การได้ฟังธรรมเขาจะได้ขยับชั้นจากปุถุชนผู้ไม่ได้สดับขึ้นมาเป็นปุถุชนผู้ได้สดับ นะ จากปุถุชนผู้ได้สดับเนี่ยก็จะค่อยๆพัฒนาไปละ นะจะเริ่มสดับมากนะทรงจำได้นะจะเริ่มมีความคล่องปากขึ้นใจ จะเริ่มเอาธรรมะไปใคร่ครวญพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ นะธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะจะเกิดขึ้นจะมีความอุตสาหะพยายามในการประพฤติปฏิบัติต่อ เริ่มมาจากการได้สดับทั้งสิ้น ต้องให้เขาได้ฟังคำตถาคต นะอันดับแรกเลย จะทำไงก็ตามในครั้งก่อนเนี่ย พราหมณ์คนหนึ่งอยากให้พราหมณ์อีกคนหนึ่ง ไปฟังธรรมพระเจ้า ชวนยังไงก็ไม่ไป เอามือจิกมวยผมไปเลยลากหัวไปนะพราหมณ์คนที่ถูกจิกมวยผมก็บอกโอ้โหจะเอาเป็นเอาตายกันถึงขนาดนี้เลยเหรออ้าวงั้นไปก็ไป อย่างนี้ก็เลยยอมไปฟังได้ฟังแค่นั้นน่ะศรัทธา นะเข้าใจอ๋อธรรมะพระเจ้าเป็นอย่างนี้ นะ เหมือนมีอยู่คนหนึ่ง <coughs> นะ เขาก็ได้ยินได้ฟังพุทธวจนะมา แบบในทางที่ไม่ดีคนโน้นคนนี้ว่าอย่างโน้นอย่างนี้ พอวันหนึ่งเขาได้ไปฟังธรรม เขาบอกว่าอ๋อพุทธวจนะเป็นอย่างนี้เองเข้าใจแล้ว <laughs> ต้องได้มาฟังจริงๆ ฟังคนโน้นคนนี้มาไม่เคยฟังคำศาสดาสักทีหนึ่ง ก็จะปรุงแต่งไปว่าคงอย่างนั้นมั้งคงอย่างนี้มั้งพอได้ฟังจริงๆเข้าใจเกิดศรัทธาบอกมีอีกไหมเนี่ยซีดีหนังสือเนี่ยขอฟังหน่อยนะศรัทธาเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม โยมพ่อของโยมอยู่คนหนึ่งพ่อของโยมอยู่คนก็ <coughs> ไม่ฟังเหมือนกัน ลูกเขาก็อยากให้พ่อฟัง อุตส่าห์พาพระไปบรรยายที่ บ้านพ่อก็ขับรถหนีไปเลย นะ พอพระเทศเสร็จค่อยกลับเข้ามานะลูกก็หาอุบายต่อต้องให้ได้ฟังนะ ขับรถพาพ่อกลับบ้านเปิดซีดีบังคับฟังไปตลอดทาง3 ชั่วโมงนะ พอลงรถเสร็จพ่อบอกว่ามีอีกแผ่นไหมลูกขอฟังหน่อยสิ <laughs> ลูกชื่นใจแล้วได้ผลแล้วนะเนี่ยขอให้ได้ฟังสักนิดเข้าใจ และโยมต้องเชื่อว่าคนได้ฟังคำพุทธเจ้าเนี่ย นะอยู่หมัดแน่นอนนะ <laughs> จะเกิดศรัทธา นะ อัคคิเวสนะเนี่ย นักโต้วาทะเนี่ยมือหนึ่งเลยในยุคนั้นเนี่ยนะใครโต้วาทะกับเขาเนี่ยเขาบอกเหงื่อต้องหยดนะ แม้แต่เสาหินยังสั่นละลัว เขาก็เลยบอกวันนี้จะไปล้มวาทะสมณโคดม พาเจ้าลิจฉวี500ไปเป็นพยานเลย แต่พอโต้วาทะ อัคคิเวสนะกลับเหงื่อหยดนะเองนะล้มวาทะผู้เจ้าไม่ได้และต้องประกาศยอมแพ้ด้วยนะแล้วก็เลยสรรเสริญและชมผู้เจ้าบอกว่า บุรุษมาเจอกองไฟใหญ่ก็ดีมาเจอช้างตกมันก็ดีมาเจออสรพิษร้ายก็ดียังพอเอาตัวรอดได้ แต่มาเจอสมณโคดมเนี่ยเอาตัวไม่รอดเลย นะ บางคน สรรเสริญผู้เจ้าบอกว่า อย่าไปโต้วาทะกับ สมณโคดมเลยเหมือนเอาฟันไปเคี้ยวหินมีแต่ฟันจะหักหรือเอาสายบัวไปฟาดภูเขามีแต่สายบัวจะแตก นะ ทุกคนในยุคนั้นเนี่ยจะยอมรับผู้เจ้าว่าโอ้โหเจ้าเนี่ยเก่งมากนะ และใครฟังธรรมผู้เจ้าเนี่ยอยู่หมดนะ ขนาดเทวทัตส่งคนมา จ้างคนมาฆ่าผู้เจ้า จ้าง2คนมาฆ่าจ้าง4คนมาฆ่า2คนจ้าง8คนมาฆ่าอีก4คนจ้าง16คนมาฆ่าอีก8คน ฆ่าตัดตอนนี้มีมานานแล้วนะ มาเป็นฆ่ากันเป็นทอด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  ปรากฏว่าผู้เจ้ากล่อมอยู่หมัดหมด มาฆ่าเหรอมาฟังธรรมก่อนนะ เรียบร้อยเปลี่ยนใจนะ องคุลิมานก็เปลี่ยนใจเหมือนกัน นะโยนอาวุธเครื่องประหารทิ้งหมด นะ นั้นก็เลยบอกว่าขอให้ได้ฟังสักนิดหนึ่งนะ หาอุบายใดก็ทำให้เขาได้ฟังสักหน่อยนะ วันก่อนก็มีคนพา พี่ชายมาบอกพี่ชายเนี่ยโอ้กินเหล้าเมายาเรื่องศาสนาไม่เอาวัดวาไม่เกี่ยวข้องนะ มาปุ๊บเขาก็ไม่ได้บอกนะเขาก็บอกมาเที่ยวป่านะ พอพามา <coughs> ก็มานั่งคุยกัน คุยกันไปคุยกันมาเขาก็ แย้งเลยศาสนาไม่ได้เลือกอย่างโน้นอย่างนี้แย้งไปพระอย่างโน้นอย่างนี้อาตมาก็แก้ไปทีเรื่องทีเรื่องทีเรื่อง นะ ก็เข้าใจได้หมด ก็กลับไป เขาแจ้งมาว่า น้องชายเขาไม่เคยนั่งสมาธิเลยตกเย็นวันนั้นบอกว่าพี่นั่งสมาธิทำยังไงเนี่ยอยากนั่งบ้างละนะ บอกว่ารถของน้องเป็นรถที่สะอาดมากนะระวังรักษามากมาขอพี่บอกว่าสติกเกอร์พุทธศาสนามีไหมอยากติด <laughs> พี่ชายปลื้มใจนะ เปลี่ยน น้องได้ฟังธรรม